สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Parenthood ความเป็นพ่อแม่ ว่าด้วยเรื่องของพ่อแม่ที่ต่างก็มีความคาดหวังในตัวลูกๆ ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียให้ได้เรียนรู้ เรื่องราวจะเป็นยังไงนำมาฟังกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สนามเบสบอล ขณะที่ทีมกำลังจะเริ่มแข่ง พ่อก็พาลูกชายเดินมานั่งที่อัฒจันทร์ก่อนจะรีบไปหาเพื่อนข้างสนาม เขาทิ้งให้ลูกอยู่กับยามที่จ้างมานั่งเป็นเพื่อน หนุ่มน้อยในชื่อกิลจะได้มาดูเบสบอลทุกวันเกิด แต่ก็ต้องนั่งคนเดียวแบบนี้ ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในความทรงจำฝังใจของกิลเพราะพ่อไม่เคยใส่ใจเขาเลย แต่ปัจจุบันพี่แกอายุ สามสิบห้า มีลูกเมียแล้ว วันนี้ก็พาครอบครัวมาดูเบสบอล พี่กิลใส่ใจและเลี้ยงดูลูกๆด้วยความรัก พี่แกจะไม่ทำเหมือนพ่อเด็ดขาดพี่กิวมีลูกทั้งหมดสามคนค่ะ แต่ดูเหมือนคนโตจะเป็นเด็กพิเศษ ครูประจำชั้นแนะนำให้พาเควินไปพบจิตแพทย์ แต่อีพ่อไม่เชื่อว่าลูกตัวเองไม่ปกติ ไม่มีทางที่เควินจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นลูกน้องสาวผมก็ว่าไปอย่าง ภาพตัดมาที่น้องสาวพี่กิวเธอชื่อเฮเลน เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกสองคน ลูกชายคนเล็กเก็บตัว และมีพฤติกรรมแปลกๆ เหมือนไม่เต็มเต็ง ส่วนคนโตก็อยู่ในช่วงวัยรุ่น แอบพาผู้ชายเข้ามานอนในบ้าน โดยที่อีแม่ไม่รู้และนี่ก็คือพี่นาธานน้องชายของพี่กิวอีกคน เป็นพ่อที่บังคับและพยายามดันให้ลูกเป็นอัจฉริยะ ทั้งเคี่ยวเข็นทั้งอัดวิชาเรียน คะแนนตกนิดเดียว อีพ่ออีแม่นี่ถึงกับสอบสวน แต่ลูกคนพี่ตัวแค่เนี้ย พี่น้องพี่กิวเนี่ยมีครอบครัวกันหมดแล้วค่ะ แต่ละคนก็มีแนวทางการเลี้ยงลูกต่างกันไป อย่างแลลี่น้องชายคนเล็กสุดอายุยี่สิบเจ็ดก็มีลูกติด เพราะผู้หญิงที่เคยคบด้วยติดคุกเลยทิ้งลูกไว้ให้เลี้ยงเมื่อไม่กี่เดือนก่อน พี่แลลี่จึงขอย้ายมาอยู่กับพ่อ คืนนี้พี่น้องมารวมตัวกันกินมื้อค่ำที่บ้านเจ๊เฮเลน แต่ในระหว่างที่กำลังเมาจู่ๆไฟก็ดับ พี่กิวจึงไปหาไฟฉายมาส่อง สวิตช์อยู่ไหนล่ะเนี่ย ดื้อว้ายไม่ใช่ไฟฉาย พี่กิวดันไปคว้า sex toy อันเบิ่มของเจ๊เฮเลนมาแทน ทำเอาเจ๊หน้าแห้ง พี่น้องนี่ขำกันใหญ่ หลายวันต่อมาพี่กิวกับเมียก็มาพบครูใหญ่เรื่องลูกชายคนโต ครูเสนอให้ย้ายเควินไปชั้นเรียนสำหรับเด็กที่มีปัญหาทางจิต อีพ่ออีแม่เลยทะเลาะกัน ต่างคนต่างโทษว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เควินป่วย
คุณเคยสูบกัญชาตอนมหาลัยนี่
คุณต่างหากชอบพาลูกดูทีวีใกล้ๆ เห็นผัวเมียตีกัน สุดท้ายครูก็ยอมให้เควินอยู่ต่อไปก่อนจนกว่าจะจบเทอมด้านเจ๊เฮเลนก็อกจะแตกเมื่อเห็นรูปโป๊ของลูกสาวกับแฟนหนุ่ม ก็อีแม่ดันไปหยิบอัลบั้มรูปมาผิดตอนไปล้างฟิล์มไปเอาของลูกสาวมาทีนี้เลยรู้ความจริง จูลี่ทะเลาะกับแม่ก่อนจะเก็บของหนีออกไปอยู่กับทอดแฟนหนุ่มตัดมาที่พี่นาธานก็สอนเทควันโดให้ลูกสาวตัวน้อย พี่แกเข้มงวดกับทั้งลูกและเมีย จนเมียรู้สึกอัดอั้นต้องแอบหยิบช็อกโกแลตที่ซ่อนไว้มากินแก้เครียด ยิ่งลูกสาวนี่ยิ่งไม่ยิ้มแย้มเลยค่ะ ชีวิตของเธอจริงจังตลอดไม่สมกับวัยเด็ก ส่วนพี่กิวก็พาลูกชายคนโตมาเที่ยวห้าง พร้อมอธิบายเรื่องการพบจิตแพทย์ให้ลูกเข้าใจ ก่อนจะรับปากว่าจะเชิญคาวบอยแดนไอดอลของเควินมาปาร์ตี้วันเกิดปีนี้ทำเอาเด็กน้อยดีใจใหญ่ แต่อีพ่อรับปากทั้งๆที่ไม่รู้ว่าคาวบอยแดนหน้าตาเป็นยังไง หลายวันต่อมาจูลี่ลูกสาวเจเฮเรนก็นั่งรถตำรวจกลับมาที่บ้านเธอเลิกกับแฟนหนุ่มแล้วจึงไปเป็นขอทานข้างถนนเพราะไม่มีเงินซึ่งอีแม่ก็ปลอบใจได้แป๊บเดียวไอ้ทอดก็มาตามง้อถึงบ้านทั้งคู่แอบแต่งงานกันเมื่อสองวันก่อนสุดท้ายอีแม่เลยยอมให้ทอดอยู่กับจูลี่ที่บ้านด้านพี่กิวก็โดนลูกชายงอนพอเลือกตำแหน่งเล่นเบสบอลให้เควินรับลูกไม่ได้เลยถูกเพื่อนกับผู้ปกครองข้างสนามต่อว่าพี่กิวเราเป็นโค้ชประจำทีมค่ะจริงๆพี่แกมักจะจินตนาการว่าตัวเองเลี้ยงลูกได้ดีโตมาประสบความสำเร็จแต่ความเป็นจริงมันไม่ง่ายอย่างที่คิดปัญหาที่เจอก็แตกต่างกันออกไปอย่างพี่นาธานก็กำลังด่าเมียที่แอบเจาะรูถุงยางเอาไว้เธออยากมีลูกแต่พี่นาธานยังไม่พร้อมจะไม่ได้แล้วที่เราเคยอ่านกันนะว่าควรมีลูกคนเดียวหรือไม่ทำมีก็ต้องห่างกันห้าปีเป็นอย่างน้อยเราเคยตกลงกันไว้แล้วนี่ไม่คุณคนเดียวต่างหากฉันอยากมีลูกสองผัวเมียระเบิดอารมณ์ใส่กันตัดมาที่เจ๊เฮเลนก่อนออกไปทำงานแกรี่ลูกชายคนเล็กก็เดินมาหาเขาเบื่อที่ต้องอยู่กับแม่เลยขอไปอยู่กับพ่อชั่วคราวแต่โทรไปแล้วอีพ่อไม่ให้ทำเอาแกรี่ร้องไห้เสียใจอีแม่ก็เศร้าตามเพราะเธอรู้ดีว่าสามีเก่าไม่รักลูกๆและมาถึงปาร์ตี้วันเกิดของเควินแม่ๆก็รวมตัวกันเมาท์มอยส่วนพี่กิวก็แต่งเป็นคาวบอยกิวงานกอล์ฟเกรดเอเพราะคาวบอยแดนตัวจริงติดงานอีกทีซึ่งก็เรียกเสียงหัวเราะให้เด็กๆได้วันนี้เควินมีความสุขสุดๆเขาถึงกับอยากไปทำงานที่เดียวกับพ่อตอนโตขึ้นเพราะอยากเจอกันทุกวันส่วนแกรี่นั้นกลับกลายเป็นเกียรติพ่อเขาไซเด็กน้อยแอบบุกไปทำลายข้าวของที่ทำงานพ่อซึ่งพออีแม่รู้เรื่องก็รีบกลับมาหาลูกชายแต่ไม่เจอตัวอีแม่เลยค้นห้องแทนแล้วก็เจอแจ็คพอตวิดีโอโป๊เต็มถุงทีนี้อีแม่เลยเคลียร์ชุดใหญ่แต่ดูเหมือนแกรี่จะไม่อยากบอกจังหวะนั้นพี่ทอดเดินเข้ามาพอดีอีแม่เลยเสนอให้ลองคุยกันไม่กี่นาทีผ่านไปอีแม่ก็ถึงบางอ้อเมื่อพี่ทอดบอกว่าแกรี่กำลังเข้าสู่ช่วงวัยฮอร์โมนพุ่งพล่านน้องชายแข็งตัวเป็นครั้งแรกแกรี่เลยไม่รู้ต้องทำยังไงเขาแค่อยากคุยกับพ่อหรือปรึกษาผู้ชายที่เข้าใจกันตัดมาที่พ่อพี่กิววันหนึ่งก็กลับบ้านมาเห็นว่ารถหายไปและคิดว่าเป็นใครไปได้พี่แลลี่ลูกชายคนเล็กขโมยไปสิฮะพี่แกจะเอาไปขายเพราะติดการพนันแต่ขายไม่ได้สุดท้ายเลยยอมสารภาพกับพ่อส่วนพี่กิวกับเมียก็รู้สึกว่าอาการทางจิตของเควินแย่ลงเรื่อยๆด้านเมียพี่นาธานในที่สุดก็ขอแยกทางเพราะทนนิสัยพี่แกไม่ไหวต่างจากเจ๊เฮเรนตอนนี้กำลังมีความรักชีวิตของเธอเกือบจะดีขึ้นลูกชายคนเล็กกลับมาเป็นปกติแต่ลูกสาวคนโตเหมือนจะตั้งท้องแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าของพี่กิวหรอกฮะวันนี้เมียพี่แกบอกว่าตั้งท้องลูกคนที่สี่ทั้งๆที่พี่แกเพิ่งลาออกจากงานเพราะมีปัญหากับหัวหน้าสดๆร้อนๆสองผัวเมียจึงถกเถียงกันพี่กิวกลัวการมีลูกเพิ่มแต่เมียอยากเก็บเด็กไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นระหว่างที่พี่กิวคุมเด็กๆแข่งเบสบอลอยู่นั้นพ่อก็แวะมาหาเขามาปรึกษาเรื่องที่พี่แลลี่ติดการพนันซึ่งนี่ก็ทำให้สองพ่อลูกได้พูดความในใจพี่กิวรู้ความจริงว่าตอนเด็กๆที่พ่อทำเหมือนเกลียดพี่แกเพราะเขาแค่โกรธและเป็นกังวลที่พี่กิวป่วย
ไม่ว่าลูกจะอายุเท่าไรคนเป็นพ่อก็ยังห่วงอยู่ดีหน้าที่นี้ไม่มีวันเกษียณ
แล้วอีพ่อก็ตัดสินใจจะหาเงินมาช่วยพี่แลลี่ใช้หนี้การพนันถึงแม้ว่าจะต้องทำงานไปอีกตลอดชีวิตก็ตามส่วนพี่กิวหลังจากคุยกับพ่อจบเจ้าเควินลูกชายคนโตจู่ๆก็รับลูกเบสบอลได้เฮกันทั้งสนามค่ะด้านพ่อก็ไปตกลงกับเจ้าหนี้ของพี่แลลี่ขอผ่อนเป็นรายเดือนและสั่งให้พี่ลี่ช่วยงานบริษัทแต่นอกจากมันจะไม่เอาแล้วยังขอเงินพ่อไปลงทุนกับเพื่อนที่ชิลีและทิ้งลูกไว้ด้วยอีพ่อก็ยอมส่วนพี่นาธานก็มาง้อเมียถึงที่โรงเรียนพี่แกสัญญาว่าจะปรับปรุงตัวเมียก็ใจอ่อนยืนจูบโชว์เด็กนักเรียนไปเลยตัดมาที่เจ๊เฮเลนก็พาจูลี่มาตามทอดที่สนามแข่งรถก่อนหน้านี้ทอดเพิ่งทะเลาะกับจูลี่เพราะเขาอยากแข่งรถกับพี่ชายแต่จูลี่กลัวเกิดอุบัติเหตุจึงไม่ให้ลงแข่งแต่ทอดก็หนีมาแข่งจนได้เขาเข้าเส้นชัยแต่รถเกิดพลิกคว่ำโชคดีที่ไม่เป็นไรมากแล้วอีแม่ก็บอกทอดว่ากำลังจะเป็นพ่อคนทำเอาทอดดีใจใหญ่เขาเลยตัดสินใจจะเลิกแข่งรถเพื่อลูกน้อยในด้านพี่กิวกับเมียขณะที่มาดูลูกๆแสดงละครเวทีที่โรงเรียนเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นตอนที่ลูกสาวคนกลางกำลังแสดงละครตามบทเจ้าลูกชายคนเล็กก็คิดว่าพี่สาวโดนแกล้งจึงขึ้นไปช่วยพี่ทีนี้ก็เละตุ้มเป๊ะวุ่นวายแตกตื่นไปหมดผู้ปกครองพากันขำแต่พี่กิวเครียดพี่แกรู้สึกเหมือนกำลังขึ้นรถไฟเหาะแห่งชีวิตเหมือนที่ย่าของพี่แกเคยบอกซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็สนุกและมีสีสันไปอีกแบบเมื่อคิดได้พี่กิวก็ตัดสินใจจะเลี้ยงลูกคนที่สี่ในท้องของเมียให้ดีพี่แกจะกลับไปขอเจ้านายทำงานเลิกกังวลเกินเหตุเรื่องเควินและปล่อยให้ชีวิตขึ้นรถไฟเหาะบ้างแล้วหนังก็จบลงที่หลายปีผ่านไปทุกคนมารอดูหน้าลูกสาวของเจ๊เฮเลนกับสามีใหม่คุณย่ากับพ่อแม่พี่กิวยังแข็งแรงดีเมียพี่นาธานตั้งท้องลูกคนที่สองลูกคนที่สี่ของพี่กิวเริ่มโตลูกของจูลี่กับทอดเองก็เช่นกันครอบครัวใหญ่มุงดูสมาชิกใหม่กันอย่างมีความสุขเป็นไงคะกับหนังเรื่อง Parenthood ความเป็นพ่อแม่เรื่องนี้เป็นหนังเก่าที่เล่าถึงมุมมองความเป็นพ่อแม่การเลี้ยงดูความคาดหวังของแต่ละครอบครัวซึ่งก็มีแง่คิดให้คนดูได้เรียนรู้เป็นหนังดีที่แนะนำให้เพื่อนๆดูกันอีกหนึ่งเรื่องเลยค่ะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้คลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ